มาชมคอนโดมิเนียมในย่านพญาไทค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะสำหรับโครงการนี้ทำเลใจกลางเมืองสุดๆเลยค่ะ สถานที่ใกล้เคียงค่ะ ที่ต้องบอกว่ามีหลากหลายตอบโจทย์สำหรับชีวิตคนเมืองเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวห้องแล้วค่ะสำหรับรูปแบบภายในห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ หรือท่านไหนนะคะที่ชอบธรรมชาติก็สามารถค่ะทำเป็นสวนหย่อมขนาดเล็กได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นัดพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมในย่านพญาไทค่ะ กับโครงการเดอรูฟคอนโดมิเนียมบนทำเลที่ตั้งพหลโยธิน 2 ค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะสำหรับโครงการนี้ทำเลใจกลางเมืองสุดๆเลยค่ะ สถานที่ใกล้เคียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะแล้วก็สำหรับนะคะในเรื่องของค่ะสถานศึกษาและสถานพยาบาลค่ะ ที่ต้องบอกว่ามีหลากหลายตอบโจทย์สำหรับชีวิตคนเมืองเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวถึง 2 สถานี สถานีสนามเป้าและสถานีอารีค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซักค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะที่ตอบโจทย์ค่ะสำหรับชีวิตคนเมืองสุดๆเลยค่ะ รอบโครงการค่ะมาพร้อมนะคะกับฟิตเนสสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็นะคะในส่วนของที่จอดรถค่ะที่ตอบโจทย์ลูกบ้านสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในห้องนะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนค่ะ ตอนนี้นัดอยู่บริเวณหน้าห้องเลขที่ 19/2 บริเวณชั้น 3 ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องกันนะคะ เดินเข้ามาภายในตัวห้องแล้วค่ะสำหรับรูปแบบภายในห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ รูปแบบนะคะภายในห้องขนาดพื้นที่ถึง 50.2 ตารางเมตรค่ะ เดินมาแล้วนะคะก็จะเจอนะคะพื้นที่แรกเลยโซนนั่งเล่นหรือว่าบริเวณห้องรับแขกวางเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ได้แบบหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่โต๊ะกลางชั้นวางทีวีค่ะ รวมถึงค่ะตู้โชว์ได้อีกด้วย แล้วก็เชื่อมต่อค่ะไปยังระเบียงที่มีพื้นที่แบบเหลือๆเลยค่ะ สามารถนะคะทำเป็นพื้นที่ซักล้าง วางราวตากผ้าค่ะ หรือท่านไหนนะคะที่ชอบธรรมชาติก็สามารถค่ะทำเป็นสวนหย่อมขนาดเล็กได้ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะสำหรับห้องนอนกันเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในห้องนอนค่ะ กว้างเลยทีเดียวค่ะ สามารถนะคะวางเตียงได้ขนาด king size ค่ะ รวมถึงนะคะวางตู้เสื้อผ้าหรือว่าทำมุมพื้นที่เหลือๆแบบนี้ค่ะทำเป็นนะคะ walk in closet ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับห้องนอนนะคะก็จะมีหน้าต่างค่ะที่คอยเปิดรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติให้ห้องดูปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น ในส่วนของห้องน้ำค่ะสามารถเข้าออกได้ถึง 2 ประตูเลยค่ะ และนะคะยังมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการเดอะรูฟ โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม 9 ถนนพระราม 9 ขับตรงไปบนถนนพระราม 9 ประมาณ 2.5 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิต ขับต่อไปบนถนนวิภาวดีรังสิตอีก 850 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยพหลโยธิน 2 ขับตรงไปในซอยพหลโยธิน 2 ประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยพหลโยธิน 2 แยก 1 ขับต่อไปในซอยพหลโยธิน 2 แยก 1 อีก 270 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมน่าอยู่สุดๆเลยใช่ไหมคะสำหรับค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากเป็นเจ้าของห้องหลังนี้ สามารถทักมาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้ผ่านถึง 3 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ และอย่าลืมนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ ที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายมากมายถึง 3,000 รายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียมนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ สามารถชมค่ะ สถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย นัดหมายได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ EP นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้